สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องออโต้ยุทธคายเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ก็ เป็น D-Max นะครับ ปี ศูนย์สาม นะครับ ตัวแรกนะครับ D-Max ตัวแรกถัดจากดากอนนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ได้ล้อมาเป็นล้อหยดน้ำ นะครับออฟศูนย์ยางคันกุ๊กนะครับผม สองหกห้าเจ็ดสิบ นะครับ ยางปียี่สิบเอ็ดใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม โฟวิวนะครับผมนี่ รถฝากระโปรงหน้ามีแดดเลียนะครับผม แต่หน้าเดิมไม่มีเอ่อ ชนมาแน่นอนนะครับ มีด้านท้ายนะครับ นี่มีท้ายฝั่งขวานะครับ นี่อาจจะมีแผลเล็กน้อยนะครับ ผมไปเก็บรายละเอียดกันได้นะครับ แต่สีเดิมนะครับ รถได้เดิมนะครับ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้ส่วนแม็กไลเนอร์ก็ โอเคดีนะครับ สวยๆภายในก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ มีเครื่องเสียงโลกเครื่องเสียงมาแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ เจ้าของเก่าทำมานะครับ เบาะหลังก็ ยังโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เบาะหน้ามีขาดนะครับคำเตือนอยู่ครบนะครับ รถ ยี่สิบ กว่าปีได้สภาพนี้ถือว่า ยังอยู่นะครับ นี่เลยครับผม โฟร์วิว ระบบ โฟร์วิว ต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกัน ไปกันเลย กระจกไฟฟ้าสองข้างขึ้นลงได้ปกตินะครับ โอ้ห้องเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ล้างแห้งๆแบบนี้เดิมๆเลยนะครับ นี่ สี่ เจ เอช นะครับ สี่ เจ เอช เครื่อง สวยๆเลย อาจจะมี แต่ว่าตามซีนนี้ไม่เยิ้มนะครับผม มีฝุ่นบ้างนะครับ เราไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งถ่ายคลิปสดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ หน้าเดิมนะครับ เม็ดอาร์คหมดดำนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดนะครับ นี่เลยคานหน้า สวยๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค สวยๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ สตาร์ทเครื่องเลย ไปดูกันนะครับ คันนี้ไม่ไอไม่ดันนะครับ เครื่องโอเคเลยนะครับนี่ ตอนนี้เครื่องร้อนแล้วนะครับผม ไม่มีไอนะครับ อันนี้มือไปแตะ น้ำมันเครื่องมานะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน เปิดให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันร้อนแล้ว แต่ว่าโดยรวมเครื่องโอเคดีนะครับ เครื่องเกียร์
ท่อน้ำไม่แข็งครับ
เครื่องเกียร์ปกตินะครับผม โฟร์วิวใช้งานได้ปกติ วันนี้มาจัดให้ในราคาถูกๆไปเลย นะครับ รถเดิมหลังเดิมเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ นี่ เดิมจริงๆครับ เดิมจริงไม่จกตา รถมีตำหนิคือด้านท้ายมีแผลเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าแดดเลียนะครับ เอาไปราคาถูกๆแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม ภาษีเต็มหกเจ็ดนะครับ โอ้เลขสวยนะครับหกห้าหกหกนะครับ แต่ว่าไปโอนก็ได้เลขใหม่ดีนะครับผม ก็จัดเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทสนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง เดี๋ยวทิ้งเบอร์ contact ไว้ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับผมสนใจทักมาสอบถามโทรมาสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยครับ กดติดตามนะครับ กดครั้งเดียวพอนะครับ อย่ากด สอง ครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ